มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปั๊มดังประกาศด่วนไม่ขึ้นราคาน้ำมันตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเจ็ด เมษายน นายเสรีอนุพันธนันท์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจการตลาดบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้บางจากจะตรึงราคาน้ำมันไม่ปรับขึ้นระหว่าง สิบสองถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้ว่าราคาน้ำมันตลาดโลกจะปรับขึ้นแต่ถ้าราคาน้ำมันตลาดโลกปรับลงบางจากจะปรับลดลงด้วย นอกจากนั้นเตรียมพร้อมสถานีบริการน้ำมันไว้ต้อนรับและร่วมดูแลการเดินทางของประชาชนที่กลับภูมิลำเนามาเยี่ยมญาติมิตรและก็ท่องเที่ยวพักผ่อน ทั้งผลิตน้ำมันคุณภาพสูง กาแฟอินทนิน ธุรกิจเสริม ห้องน้ำสะอาดเพื่อรองรับทุกความต้องการ เติมเต็มความสุขให้คนทุกวัยตามแนวคิด นอกจากนั้นบางจากเตรียมเพิ่มพนักงานเพื่อดูแลการจราจรแล้วก็อำนวยความสะดวกร้านสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี ร้านใบจากแฟมิลี่มาร์ท ท็อปเดลี่ พร้อมด้วยเตรียมเครื่องดื่มอาหารอุปโภคบริโภครวมทั้งมีตู้ เอ ที เอ็ม พร้อมให้บริการ ตลอดจนได้เตรียมห้องน้ำสะอาดปลอดภัยและเพียงพอสำหรับรองรับสำรองน้ำมันและเพิ่มเติมจำนวนรถขนส่ง ทางนี้สถานีบริการและคลังน้ำมันในทุกภูมิภาค ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ